คู่มือโปรแกรมใบสำคัญรับจ่ายอัตโนมัติ I'm Voucher ระบบที่ต้องการใช้ร่วมกันคือ Microsoft Office Access และ Windows เวอร์ชันใดก็ได้ค่ะ สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเป็นหน้าจอล็อกอินให้ใส่เลข1ทั้ง2ช่องก่อนนะคะ กดปุ่มล็อกอินเข้ามาจะเป็นหน้าจอหลัก เราจะเริ่มใส่ข้อมูลพนักงานก่อนค่ะ เพื่อจะทำการตั้งรหัสผ่านให้เขานะคะ อันดับแรกเมื่อกดปุ่มพนักงานเข้ามาแล้วให้ตั้งรหัสให้กับพนักงาน หรือถ้าท่านมีรหัสของพนักงานอยู่แล้ว ให้ใส่แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลพนักงานนะคะ จากนั้นมาที่ปุ่มที่2ของหน้าจอหลักที่เป็นรูปกุญแจ กดเข้าไปจะเป็นหน้าจอสำหรับตั้งรหัสผ่านให้พนักงานค่ะ เลือกพนักงานขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ตั้ง username และ password ของพนักงานคนนี้ username และ password สามารถใส่อักษรได้ไม่จำกัดนะคะ จะเป็นภาษาใดก็ได้ หรือใส่เพียงหนึ่งหลักก็ได้นะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเลยค่ะ จากนั้นพนักงานจะมีรหัสผ่านในการเข้าใช้แล้วนะคะ ปุ่มที่ 3 แถวบนนะคะ จะเป็นการตั้งค่าหัวบิล ใส่โลโก้ชื่อที่อยู่เลขผู้เสียภาษีอากรนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวของใบสำคัญรับใบสำคัญจ่ายค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นปุ่มของการตั้งชื่อหมวดนะคะ ตั้งรหัสชื่อหมวดของค่าใช้จ่าย หรือรหัสหมวดบัญชีก็ได้ค่ะ ตั้งรหัสบัญชี ชื่อรหัสชื่อหมวดบัญชี ใส่เข้าไปเองได้เลยนะคะ เพื่อโปรแกรมจะได้ทำการคัดแยกตามหมวดบัญชีที่เราตั้งเอาไว้นี้ได้ค่ะ ต่อมาให้ใส่เป็นชื่อของลูกค้ารายละเอียดลูกค้า หรือผู้ที่เรารับเงินมาจากเขานะคะ ให้ใส่ตั้งรหัสเองได้เลยค่ะ รันเลขลงมาเรื่อยๆ อาจจะเป็น 0001 0002 ลงมาเรื่อยๆนะคะ ใส่ชื่อนามสกุล หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ที่อยู่เบอร์โทร ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นตรงนี้สามารถสั่งปริ้นเป็นรายละเอียดเก็บเอาไว้ได้ด้วยนะคะ หรือจะปริ้นเป็น PDF ก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปุ่มด้านล่างที่เป็นรูปกระเป๋านะคะ จะเป็นประวัติของลูกค้ารายนี้ ที่เราเคยออกใบสำคัญรับเงินให้เขานะคะ จะมีประวัติตรงนี้ออกให้นะคะ สามารถมาดูได้ว่าเราเคยมีประวัติกับลูกค้าคนนี้ โดยที่เลือกลูกค้าด้านบนนะคะ ตรงด้านบนจะเป็นลิสต์รายชื่อลูกค้าให้เราเลือกขึ้นมาข้อมูลด้านล่างก็จะถูกปรับเปลี่ยนคัดกรองไปตามลูกค้า แต่ละชื่อที่เราเลือกค่ะ มาปิดหน้าจอนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มถัดไปกันค่ะ เป็นปุ่มของร้านค้าหรือผู้จำหน่ายนะคะ อันนี้ลักษณะคล้ายกันกับลูกค้านะคะ ก็คือผู้ที่เราจะต้องออกใบสำคัญจ่าย อ้างอิงถึงร้านค้าหรือผู้จำหน่าย หรือผู้ที่เราจะต้องจ่ายเงินให้เขานั่นเองนะคะ ก็ตั้งรหัสให้เขาขึ้นมาก็ได้ค่ะ เป็น4หลักหรือ3หลักก็แล้วแต่ running ลงมาเรื่อยๆ ใส่รายการชื่อที่อยู่ให้เขาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงลูกค้าและผู้จำหน่ายนี้ทยอยใส่เข้าไปได้เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องใส่ครั้งเดียวทีเดียวหมดนะคะ ค่อยๆเริ่มใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ชื่อนั้นใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีปุ่มด้านล่างที่เป็นรูปกระเป๋าสำหรับดูประวัติอีกเหมือนเดิมค่ะ เลือกผู้จำหน่ายหรือร้านค้านั้นขึ้นมาก็จะเห็นว่าเราได้เคยจ่ายเงินให้เขาเป็นใบสำคัญจ่ายเลขที่เท่าไหร่บ้าง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนงานของการพิมพ์ใบสำคัญรับใบสำคัญจ่ายกันค่ะ เริ่มที่ปุ่มซ้ายเลยนะคะ ปุ่มใหญ่ที่เป็นรูปคีย์บอร์ดสีฟ้านะคะ กดเข้าไปจะเป็นหน้าจอใบสำคัญรับค่ะ หน้าจอใบสำคัญรับนี้เลขจะ run auto จากการที่เราเลือกลูกค้าขึ้นมานะคะ หรือผู้ที่เรารับเงินมาจากเขา พอเราเลือกชื่อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะ เลขที่เอกสารวันที่จะ run auto นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีชื่อนั้น เราก็สามารถกดปุ่มที่จะเข้ามาเพิ่มชื่อใหม่เข้าไปได้ด้วยค่ะ โดยเราจะเพิ่มที่บรรทัดล่างสุดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นกลับมาค่ะ ปิดแล้วก็กลับมาที่หน้าใบสำคัญรับ เราก็ใส่รายการนะคะ โดยเลือกรหัสบัญชี แล้วก็ใส่รายการรับเงินนะคะ ใส่จำนวนเงินเรียบร้อยแล้วกดเซฟ ดูภาพก่อนสั่งพิมพ์นะคะ กดรูปปรินเตอร์ขึ้นมา ก็พร้อมที่จะพิมพ์เป็นรูปครึ่ง A4 หรือใส่เป็นขนาดกระดาษ A5 แนวนอน หรือกระดาษต่อเนื่อง 9x5.5 ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะออกมาเป็นใบสำคัญรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดครึ่ง A4 แต่เรามี 2 ขนาดคือขนาดครึ่ง A4 และขนาดกระดาษ A4 เลย กรณีที่บางองค์กรเนี่ยจะใช้รายการเยอะนะคะ มีรายการใบสำคัญรับต่อ1ใบเนี่ยเยอะเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นรูปแบบกระดาษ A4 ค่ะ จะเป็นรูปปรินเตอร์สีชมพูที่อยู่ติดกันนะคะ จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ ใบสำคัญรับใบสำคัญจ่ายของเราจะมี 2 แบบในการพิมพ์นะคะ เลือกพิมพ์ได้ 2 ขนาด อันนี้ก็จะเป็นรูปขนาดกระดาษ A4 ก็จะอยู่ภายใน 1 หน้านะคะ อันนี้จะไม่ได้ต่อหน้า 2 หน้า 3 นะคะ ให้สูงสุดได้ก็คือภายในกระดาษ A4 นะคะ ต่อมาเรามาดูว่าพอเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีข้อมูลสรุปให้ที่ 4 ปุ่มด้านขวามือในอัตโนมัติ เลือกวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ จากนั้นกดปุ่มดูได้เลยค่ะ รายการสรุปใบสำคัญรับตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ มียอดเงินเท่าไหร่ยังไงบ้าง ได้รับตามใบสำคัญรับเท่าไหร่บ้าง ตรงนี้ก็จะแสดงรายละเอียดให้เห็นในรายงานต่างๆ แบบนี้นะคะ สามารถปริ้นได้และปริ้นเป็น PDF ได้ค่ะ รายงานนี้จะเป็นสรุปใบสำคัญรับที่เรียงตามรหัสบัญชีนะคะ หรือถ้าเราไม่มีรหัสบัญชีก็เป็นกลุ่มของค่าใช้จ่าย เช่นรายรับค่าสินค้า หรือรายรับค่าเช่า หรือรายรับลูกหนี้ หรืออะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นนักบัญชี ไม่ได้ตั้งรหัสบัญชีก็ตั้งเป็นหมวดของค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ดูได้ตามหมวดว่าหมวดนี้ อย่างเช่นอาจจะเป็นหมวดค่ารับค่าสินค้านะคะ ว่าเราได้รับค่าสินค้าเป็นเงินเท่าไหร่บ้าง ส่วนหน้านี้นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นหน้าของการรวมข้อมูลในการที่เราทำใบสำคัญรับนะคะ ทุกบรรทัดเลยนะคะ ทุกใบเลย อันไหนถ้าผิดพลาดก็สามารถลบได้จากที่หน้านี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูปุ่มการเข้าสู่ใบสำคัญจ่ายกันบ้างค่ะ ใบสำคัญจ่ายก็จะแถวล่างสุดนะคะ เรากดปุ่มบันทึกใบสำคัญจ่ายที่ปุ่มซ้ายสุดล่างสุดมา ก็จะเลือกผู้จำหน่ายหรือร้านค้าของเรานะคะ ถ้าเรายังไม่มีก็กดรูปคนตรงนี้เพิ่มเข้าไป วิธีเพิ่มก็คือเพิ่มที่บรรทัดล่างสุด เมื่อเราคีย์บรรทัดล่างสุด เดี๋ยวก็จะมีบรรทัดเพิ่มขึ้นมาให้เรื่อยๆค่ะ จากนั้นกดเซฟนะคะ กดปิดเขาก็จะเซฟอัตโนมัติ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาเลือกคนคนนั้นขึ้นมา แล้วก็ใส่รายละเอียดนะคะ รหัสบัญชีก็เหมือนเป็นหมวดของค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ก็เลือกขึ้นมาแล้วก็ใส่รายละเอียดใส่จำนวนเงินเรียบร้อยกดเซฟ แล้วก็ดูภาพก่อนสั่งพิมพ์ก็ได้ 2 ขนาดเหมือนเดิมนะคะ เป็นครึ่ง A4 นะคะ หรือว่าเป็นกระดาษ A4 นะคะ 2 แบบ กดปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็สามารถปริ้นแล้วแต่เลือกขนาดกระดาษได้เลยค่ะ การทำใบสำคัญรับใบสำคัญจ่ายนี้ก็เหมือนเป็นการคุมรายรับรายจ่ายของกิจการได้ด้วยนะคะ ถ้าในแง่ของบัญชีก็จะใช้เป็นใบปะหน้า Voucher ไปรับเงินจ่ายเงิน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัท ใช้เป็นควบคุมรายรับรายจ่ายของร้านเราได้ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูปุ่มรวมทั้งรับทั้งจ่ายที่เราบันทึกไว้ ใส่วันที่เริ่มต้นสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดปุ่มดูได้เลยนะคะ เขาก็จะหักลบให้เห็นเลยว่า เรามีรายรับรายจ่ายในช่วงนี้เป็นเท่าไหร่ นะคะ ยอดส่วนต่างเป็นเท่าไหร่ ต่อมาอีก 3 ปุ่มที่เป็นรูปสีม่วง อันนี้จะเป็น เฉพาะใบสำคัญจ่าย คือสรุปใบสำคัญจ่าย ภายในช่วงวันที่ที่เราเลือกขึ้นมา ว่า เรามีการคีย์จ่ายเงินเป็นยอดเงินเท่าไหร่บ้างค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรายงานหนึ่งรายงานนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการดูนะคะ ว่าเรามีรายการจ่าย ทุกหมวดบัญชีเลยเนี่ย อย่างเช่นเรามีทั้งค่าขนส่งค่าไปรษณีย์ค่าเงินเดือนค่าไฟค่าน้ำค่าจ้างต่างๆเนี่ยเขาก็จะกรุ๊ปออกมาให้เป็นหมวดหมวดเลยนะคะ ถ้าในแง่ของบัญชีก็จะกรุ๊ปออกมาให้ในแต่รหัสบัญชีเลยว่า เราได้ทำการจ่ายแต่ละหมวด เป็นเงินเท่าไหร่ในช่วงวันที่ที่เราระบุไปค่ะ ปุ่มสุดท้ายนะคะเป็นการเลือกเฉพาะหมวด ค่าใช้จ่ายที่เราต้องการดู เช่น อยากจะดูค่าขนส่งภายในเดือนนี้ เป็นยอดเงินเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ก็จะครบทุกปุ่มแล้ว สามารถดูเพิ่มเติมในคู่มือที่เป็น PDF ให้ไปได้
โปรแกรมนี้สามารถใช้ในเรื่องของการคุมรายรับรายจ่ายนะคะได้ด้วย
หรือมีปัญหาสงสัยสอบถาม
หากมีสนใจมีข้อสอบถามให้
แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ
ติดต่อทางไลน์ได้นะคะหรือดูคู่มือเพิ่มเติมที่เป็น
วันนี้ขอจบคู่มือแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
PDF ให้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้